ฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์
แดดทอทาบผิว ริ้วทองเรืองรองขอบฟ้า ดอกบัวบานรับอุสา แจ่มตาฟ้ารุ่งอำไพ จีวรเหลืองและอาราม แสงงามปิติตื่นใจ หมู่สงฆ์ทรงศีลสดใส จาริกไปโปรดสักยามนี้
ฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์ คือประวัติพระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ได้เรียบเรียงและรวบรวมข้อมูลต่างๆ พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขให้ความชัดเจนขึ้น เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณและมหาคุณูปการของหลวงปู่ชอบฐานสโม เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชา ให้ท่านผู้อ่านผู้ฟังได้มีดวงตาเห็นธรรม เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบคารวะท่านพระครูวิรยานโสพล หลวงปู่ดาดสิริปัญโย เจ้าอธิการวัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ที่ได้มอบหนังสือฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์ ให้ผู้ดำเนินรายการนำไปเผยแพร่ทางวิทยุกระจายเสียง เพื่อมวลพุทธศาสนิกชนผู้สนใจจะได้รับฟังประวัติและอนุสรณ์ถึงพระเดชพระคุณอันประเสริฐของหลวงปู่ชอบฐานสโม ผู้ทรงศีลวิสุทธิ์จารึกไว้เป็นอนุสรณ์ตราบนานเท่านาน โดยมอบหมายให้ดอนเจดีเป็นผู้ดำเนินรายการ ดังท่านจะได้รับฟังต่อไป
กุศลหนุนส่งดังไม้ พาให้หัวใจสว่าง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
พ้นไกลจากทางชั่วร้าย
ธรรมประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมเมื่อตอนที่แล้วเป็นตอนที่ท่านให้คำมั่นสัญญาต่อโยมมารดาว่า
พระสงฆ์ที่นาบุญใหญ่ ปลูกกุศล
จะขอบวชและเมื่อถามว่าจะบวชไหม ท่านจะตอบว่าชอบครับชอบครับทุกคราวไป ดังนั้นในเวลาต่อมาชื่อเด็กชายบ่อจึงกลายเป็นเด็กชายชอบด้วยประการฉะนี้ เมื่อเด็กชายผู้ชอบบวชลาโยมมารดาบิดาผู้ใหญ่ไปอยู่กับอาจารย์แล้ว หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นตาปะขาวหรือผ้าขาวน้อยถือศีลแปดอยู่กับอาจารย์สี่ปีเต็ม รับการฝึกอบรมสั่งสอนทางด้านข้อวัดปฏิบัติต่างๆ เช่นการปฏิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์ ตลอดจนได้ออกเดินรุกขมูลติดตามอาจารย์ไปอย่างทรหดอดทน ไม่ว่าจะเป็นการบุกน้ำลุยโคลน บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วย ผ้าขาวน้อยก็ไม่ได้ย่อท้อ โดยสภาพป่าดงพงไพรอันยากลำบากในเวลากลางวัน และโดยป่าเขารกชัดสงัดเงียบอันน่าสยองในเวลากลางคืน ท่านก็ได้ผ่านการทดสอบมาโดยตลอด ท่านสารภาพว่าสำหรับความลำบากความหวาดกลัวเริ่มแรกก็มีบ้าง แต่ก็ต้องพยายามอดทนด้วยความเคารพเชื่อฟัง เห็นตัวอย่างจากท่านอาจารย์ ความลำบากท่านทนได้ ทำไมเราจะทนไม่ได้ ความน่าหวาดกลัวท่านอยู่ได้ ทำไมเราจะอยู่อย่างท่านไม่ได้ ผ้าขาวน้อยจะนึกข่มใจอยู่เช่นนี้เสมอ ส่วนความคิดถึงบ้านคิดถึงมารดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงตามประสาเด็กนั้น ไม่ใช่ไม่เคยมี บางการเวลา เวลาค่ำโผล่เพลเห็นนกกาบินกลับรวงรังก็เคยเกิดความรู้สึกวังเวงชะเง้อหาบ้านหาแม่บ้าง แต่ท่านก็นึกถึงความเมตตาของครูอาจารย์ นึกถึงความสุขสงบในการภาวนามาข่มความคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเสีย ใจมันชอบภาวนาท่านเล่ามีความสงบเยือกเย็นดี เชิญท่านติดตามรับฟัง ธรรมประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมจากหนังสือฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์ ตอนนี้เป็นตอนที่สองของรายการต่อไปครับ อีกประการหนึ่งท่านก็คิดปลอบใจตัวเองว่า ถ้าเราติดตามท่านอาจารย์ไปพบความลำบากเพียงแค่นี้ว่าเป็นทุกข์ แต่ท่านอาจารย์ได้พร่ำสอนเราว่านี่เป็นหนทางที่จะให้พ้นทุกข์ต่างหาก ทุกข์ใหญ่ของมนุษย์และสัตว์โลกนั้น ท่านว่าอยู่ที่การเวียนว่ายตายเกิด ปราชญ์จะต้องทำตนให้พ้นจากทุกข์ใหญ่เนี่ย เราเป็นเด็กเรายังไม่รู้จักชัดว่าทุกข์ใหญ่นี้เป็นจริงฉันใด แต่ทุกข์ที่เราเห็นนั้นก็มีชัดอยู่แล้ว ถ้าเราจะยังอยู่กับบ้าน ติดบ้าน ติดเพื่อน ติดญาติ ติดพี่น้อง ไม่ติดตามท่านออกไปแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ทุกข์ที่เราเห็นชัดของเราเองนั้น เราจะมีวันหลุดพ้นไปได้อย่างไร ทุกข์ที่เด็กชายน้อยแห่งสกุลแก้วสุวรรณ หรือผ้าขาวน้อยศิษย์พระอาจารย์พา ได้เห็นชัดด้วยความรู้สึกเห็นจริงของท่านเองนั้นก็คือ ทุกข์ที่ท่านเห็นจากครอบครัวจากพ่อแม่ญาติพี่น้องและจากตัวเอง ทุกข์ที่ต้องอยู่อย่างจนยากตรากตรำต้องทำนาทำไร่หากินตัวเป็นเกลียวอย่างไร ก็ไม่เงยหน้าอ้าปากได้ เมื่ออายุเจ็ดขวบ ถ้าเป็นเด็กชาวกรุงก็คงทำอะไรไม่เป็น ต้องมีพี่เลี้ยงนางนมช่วยเหลือทั้งการกินการอยู่ การแต่งตัว อย่างมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แต่สำหรับเด็กชายน้อยแห่งสกุลแก้วสุวรรณวัยเจ็ดปี ได้ทำให้เป็นผู้ใหญ่เกินตัว ท่านเล่าว่าใจของท่านคิดจะขอมีส่วนช่วยบิดามารดาหารายได้ จึงอาสาหาบขี้ครั่งไปขาย โดยเดินทางร่วมขบวนไปกับหมู่พวกที่เตรียมสินค้าไปขายที่จังหวัดอุดร ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครใช้สอยไหว้วาน แต่อยากไปเองด้วยปรารถนาจะให้มารดาบิดาชื่นใจ ในความมีน้ำใจของบุตรชายคนโต ท่านจำได้ว่าขี้ครั่งนั้นหนักมาก หนักถึงกว่า สิบ กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่มากมิใช่น้อย สำหรับเด็กวัยเจ็ดขวบ เมื่อต้องรอนแรมเดินทางจากบ้านโคกมนไปถึง เก้า วัน เก้า คืน กว่าจะถึงอุดร บ่าสองข้างจึงระบมแตกเป็นแผลหมด ท่านเล่าว่า เดินทางไปขายขี้ครั่งนี้ร่วมปี เก็บเงินได้ถึง หก บาท เด็กชายน้อยภูมิอกภูมิใจมาก ที่สามารถช่วยหารายได้ให้ครอบครัวได้ ด้วยเงิน หก บาทนี้ ท่านสามารถซื้อควายให้ทางบ้านได้ถึง ห้า ตัว ด้วยในสมัยที่ท่านเป็นเด็กนั้น ควายทางภาคอีสานราคาถูกมาก ตัวละ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทเท่านั้น บางทีสินค้าขี้ครั่งมีคนแย่งขายล้นตลาด เด็กชายน้อยก็เลือกหาสินค้าชนิดอื่นมาแทน เช่น ยาสูบ ไม้ขีด หรือขี้ใต้ บางโอกาสไปไม่ถึงตัวจังหวัดด้วยเหนื่อยหนัก พักขายได้แค่หนองบัวลำพูก็พอแล้ว ท่านรู้ซึ้งถึงใจว่า เงินทองนั้นหายากแท้ ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ อดทนกัดฟันสู้ตลอดมา ยิ่งโยมบิดาสิ้นชีวิตลง การช่วยมารดาทำมาหากินจึงทำให้ท่านรู้ซึ้ง ชัดขึ้น ชีวิตมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อจะทำงานเวียนวนอยู่เช่นนี้หรือ เช้าขึ้นต้องออกไปไร่ออกไปนา ก่อนจะไปนาก็ต้องหักร้างถางพง ขุดเผาต้นไม้ต่อไม้ตกแต่งให้เป็นคูเป็นคะนา เมื่อเป็นนาแล้ว ถึงหน้านา ต้องไถคราดกลับดิน ให้หญ้าตายก่อน ต่อไปต้องไถอีกครั้ง คลาดให้ดินแตก พอที่จะหว่านเม็ดข้าวตกกล้า พอต้นกล้าโตได้ที่ ก็ต้องเก็บกล้าไปปักกล้า ดำนา ไขน้ำเข้านาให้มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นกล้าให้เติบใหญ่ ระหว่างต้นข้าวเติบโตออกรวงตั้งท้องอ่อนๆ ก็ต้องคอยระแวดระวังศัตรูข้าว เช่น เพลี้ย ปู ที่จะมากัดกินต้นข้าว ข้าวแก่รวงค้อมค่อมลง ต้องคอยไขน้ำออกจากนาให้นาแห้ง เพื่อเวลาข้าวแก่จะได้ไม่ตกท้องน้ำ ระหว่างรอข้าวแก่มิใช่ว่าจะสะดวกสบาย มีเวลาเพลิดเพลินเจริญใจได้เที่ยวเตร่ กลับต้องมีงานไร่ที่จะต้องดูแลต่อไป ปลูกผักผลไม้ เผาถ่าน บางปีฝนดีน้ำดีก็ได้ข้าวมากหน่อย พอกินพอเหลือขาย บางปีฝนแล้งน้ำน้อย ข้าวเสียหาย แทบจะไม่พอกิน พวกผู้คนในหมู่บ้านต้องออกไปหาทางทำมาหากินอย่างอื่น เป็นการเพิ่มพูนรายได้ บ้างไปเป็นคนรับใช้ คนสวนในเมืองหลวง บางกลุ่มก็ต้อนวัวต้อนควายไปขาย แต่ก็เป็นการทำมาหากินที่เบียดเบียนชีวิตเขา ซึ่งท่านอาจารย์สอนนักสอนหนาว่า ไม่ถูกต้องผิดศีล ทำให้ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดหนักหนาเข้าไปอีก ปีหนึ่งแทบจะไม่มีเวลาหยุดพักผ่อนหายใจ ถึงเวลาข้าวแก่ทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกัน ผู้ที่จากไปทำมาหากินเพิ่มพูนรายได้ในต่างเมือง ก็ต้องกลับมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวนวดข้าว ฝัดข้าว สีข้าว กว่าจะเป็นข้าวเปลือก กว่าจะเป็นข้าวสาร สิ้นหยาดเหงื่อ สิ้นแรงคน เวียนวนกันทั้งเดือนทั้งปี ทั้งชีวิตไม่รู้จักจบสิ้น เกิดแล้วก็แก่ แล้วก็เจ็บ แล้วก็ตาย โยมพ่อของเราก็ตายไปแล้ว เรายังเด็กอยู่ เคยเลี้ยงควาย ช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา แต่ต่อไปถ้ายังติดข้องอยู่อย่างนี้ก็คงไม่พ้น เติบโตไปต้องเข้าเทียมแอกเทียมไถแห่งชีวิต หมุนวนอยู่รอบกองทุกข์เช่นนี้อย่างไม่มีวันหยุดยั้ง เหมือนควายที่เมื่อเราเลี้ยงก็ปักหลักไว้ในนา ปล่อยสายเชือกที่ฟั่นเหนียวไว้ยาวเพียงระยะหนึ่ง มันจะกินหญ้ากินน้ำจะถ่ายจะเล่นปลักโคลน ก็วนเวียนอยู่ในระยะความยาวของเชือกหนังนั้น ดูเผินๆเหมือนว่ามันมีอิสระเสรี แต่ความจริงมันมีวงชีวิตจำกัดอยู่รอบเสาหลักนั้นเท่านั้น จะฟันฝ่าออกไปให้หลุดพ้นก็ได้ยินเสียงกระดึงดัง มนุษย์ผู้เป็นนายก็จะมาขันเชือกชะเนาะให้เปราะแน่นไปอีก เราเป็นมนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์ ทำไมจะยอมอยู่ในวงวัฏฏะ แค่ปลายเชือกควายที่เราเห็นเป็นตัวอย่างอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราจะต้องหลุดจากกองทุกข์ให้ได้ คำหนึ่งได้เช่นนี้ ทุกข์ที่มารดาญาติพี่น้องหวั่นเกรงว่าผ้าขาวน้อยจะไม่มีความอดทนเพียงพอ จึงดูเป็นเรื่องเล็กน้อยไปสิ้น ใจมันกระหยิ่มคิดจะข้ามล่วงวงทุกข์นี้ไปให้จงได้ ท่านมีความเคารพท่านอาจารย์พาอย่างสุดซึ้ง พยายามปรนนิบัติวัตถากด้วยความนอบน้อมถ่อมตน ท่านสอนเช่นไรก็พยายามจดจำนำไปปฏิบัติ โดยเฉพาะด้านการบำเพ็ญเพียรภาวนา เมื่ออายุครบ สิบแปด ปี อาจารย์ของท่านพิจารณาเห็นว่า ผ้าขาวน้อยผู้นี้มีใจแน่วแน่มั่นคงในทางศาสนา และได้ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยเพียงพอแก่การแล้ว จึงออกปากอนุญาตให้บรรพชาเป็นสามเณรได้ ทดสอบก่อนออกบวช สมควรจะกล่าวแทรกไว้ในที่นี้ด้วยว่า แม้ว่าขณะนั้นจิตใจของท่านจะมุ่งมั่นไปสู่แดนผ้ากาสาวพัสแล้วก็ตาม แต่ท่านก็เป็นผู้มีความรอบคอบอยู่มาก ระหว่างใจหนึ่งนึกฮึกเหิมว่า เราชอบบวช เราชอบอยู่ในธรรมวินัย เราจะเจริญรอยตามท่านอาจารย์ของเรา เราจะบวชเพื่อข้ามกองทุกข์ เราจะบวชไม่สึก เราเชื่อว่าเรามีใจแน่วแน่ต่อพระศาสนาอย่างมั่นคง แต่อีกใจหนึ่ง อันเป็นวิสัยของปราชญ์ผู้ชาญฉลาดมีความรอบคอบระมัดระวัง ก็กล่าวเตือนใจตัวเองว่า ท่านอาจารย์ของเราสอนว่าจิตของมนุษย์เรานั้นกลับกรอกเชื่อยาก วันนี้เราว่าเราจะบวชแน่นอน จะบวชไม่สึก แต่เราก็ออกมาสู่ร่มเงาของศาสนาแต่เล็ก แทบจะไม่ได้เคยพบเคยเห็นชีวิตตามปกติของฆราวาสวิสัยของคนหนุ่มคนสาวเลย ถ้าเราบวชไปแล้ว กลับไปพบสิ่งยั่วยวนชวนกิเลสให้มันยอกย้อนซ้อนกลเอาเล่า เราจะทำฉันใด เรามิถูกมันลุกล้ำกระหน่ำเอาจนโงหัวไม่ขึ้นหรือ ท่านเล่าว่า ดังนั้นก่อนที่จะปลงชีวิตสู่เพศพรหมจรรย์ ระหว่างเป็นผ้าขาว ท่านจึงเรียนขออนุญาตพระอาจารย์ของท่านกลับมาบ้านชั่วคราว ขอใช้ชีวิตฆราวาสเป็นการทดสอบความมั่นคงของจิตใจให้แน่นอนก่อน ท่านได้กลับมาทดลองใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันระยะหนึ่ง คนหนุ่มคนสาวเขาสนุกสนานรื่นเริงกันอย่างไร ก็ขอลองตามเขาดูบ้าง ว่าเราจะหลงหัวปักหัวปั๊มไปกับเขาไหม หรือว่าต่อไปหากบวชแล้วเกิดมีกิเลสกล้ำกลายมา เรารำลึกได้ว่าเคยผ่านมาแล้ว เราเคยปล่อยสละสลัด ตัวขาดมันไปแล้ว เราจะไปหวนหาอะไรมันได้อย่างไร สมัยนั้นเป็นที่นิยมกันว่า เด็กหนุ่มๆจะต้องมีรอยสักตามแขนตามขาเป็นลายดำ จึงจะถือกันว่าเป็นชายชาตรี ใครตัวขาวเปล่าเปลือยไม่มีรอยสักดำอวด ถือว่าไม่ใช่ชาย ผู้สาวจะไม่สนใจ ผู้สาวจะไม่ฮัก เพื่อนฝูงก็หนุนว่า ท่านต้องสักว่านด้วย ไม่งั้นผู้สาวไม่ฮักเด้อ ท่านเล่าว่า ท่านก็เลยตามใจเพื่อน ยอมไปสักว่านกับเขาบ้าง ที่แขนและขาตกลงค่าจ้างกันว่า ให้สักเป็นตัวมอม คล้ายราชสีห์ ที่ขาทั้งสองข้าง ข้างละหนึ่งตัว เขาคิดค่าจ้างหนึ่งบาท เงินหนึ่งบาทสมัยเมื่อเกือบเจ็ดสิบปีที่แล้วเป็นจำนวนที่ไม่ใช่น้อย แต่เด็กหนุ่มชอบก็ยินยอมทดลองดู ท่านให้สักเสร็จไปขาข้างเดียวคือขาซ้าย พอเริ่มขาขวาต่อไปนิดเดียวก็รู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น เห็นว่าเราจะไปทนเจ็บทำไม เพื่ออะไร เพื่อที่เขาเห็นเขานิยมกันว่า เพื่อโก้เพื่อหรูนี่หรือ ที่จริงมันเป็นของที่ไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระต่างหาก ท่านก็เลยหยุดสักว่านต่อ คงสักขาลายเสร็จไปเพียงขาเดียว และเสียค่าจ้างเพียงห้าสิบสตางค์เท่านั้น บันทึกในวงเล็บว่า เรื่องสักขาลายนี้ ในภายหลังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี้ ท่านได้ไปเยี่ยมหลวงปู่แหวนสุจินโนที่วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านต่างคุยกันเรื่องนี้ และยังเปิดขาให้ดูขาลายของกันและกัน เป็นสักขีพยานของการใช้ชีวิตฆราวาสก่อนออกบวชแล้วหลวงปู่ทั้งสองก็หัวกัน เพื่อทดสอบจิตใจต่อ ท่านก็ลองตามกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวบ้าง เห็นเขาไปเที่ยวสวนเสเฮฮาคุยหยอกล้อกันตามบ้านผู้สาว ท่านก็ตามไปกับกลุ่มเพื่อน ประเพณีแถบอีสานนั้นมีการแอ่วสาว จกสาว ซึ่งหมายความว่าไปล่วงเกินสาวก็จะมีบทปรับผีเสียผี ซึ่งบางรายก็อาจจะจบลงด้วยการแต่งงานอยู่กินกันได้ อย่างไรก็ดี หลวงปู่เมื่อเป็นเด็กชายวัยสิบเจ็ดปีกว่า ก็ได้ลองลิ้มชิมชีวิตเด็กหนุ่มกับเขาบ้างเหมือนกัน ท่านเล่าอย่างขันขันว่า ท่านก็ได้ตามเพื่อนไปแอวสาว ไปจบสาว ไปล่วงเกินเขาตามอย่างเพื่อน แต่เขาว่าท่านไปล่วงเกินเขา เขาจะเอามีดฟันหัวเอา โอ้ ชีวิตฆราวาสมันเป็นทุกอย่างนี้เอง มันขัดข้องวุ่นวายอย่างนี้เอง ไม่เห็นเป็นสาระแก่นสารแต่อย่างใดเลย ไม่มีทางที่เราจะยินดีกับชีวิตที่หมกมุ่นวุ่นวายจมกองมูดกองคูดอย่างนี้แน่นอน แน่ใจตนเองเช่นนั้น ท่านก็กลับไปกราบท่านอาจารย์ของท่านด้วยความลำพองผ่องแผ้ว ใช้ชีวิตผ้าขาวต่อไป อย่างมองเห็นธงชัยในชีวิตเพศบรรพชิตรออยู่เบื้องหน้า สู่เพศพรหมจรรย์ เมื่อท่านมีอายุย่างเข้า สิบเก้า ปี ท่านพระอาจารย์พาก็จัดการดูแลให้ผ้าขาวศิษย์รักได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านนาแก บ้านนากลาง อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ด้วยเป็นวัดใกล้บ้านกับที่ลุงของท่านผู้เป็นพี่ชายโยมารดา มีหลักฐานบ้านช่องอยู่ อัฐบริขารนั้นโยมารดาและยาย ช่วยกันจัดหาให้ด้วยความศรัทธา ท่านใช้ชีวิตระหว่างเป็นสามเณรอยู่ถึงสี่ปีกว่า โดยท่านอาจารย์พามิได้หวงแหนให้ศิษย์ศึกษาอบรมอยู่กับท่านแต่ผู้เดียว ท่านได้ให้ศิษย์รักออกไปศึกษาธรรมกับครูบาอาจารย์ตามสำนักต่างๆเพิ่มเติม เพื่อให้มีความรู้แตกฉานกว้างขวางขึ้น หลวงปู่จึงได้มีโอกาสไปกราบเรียนข้อปฏิบัติกับพระอาจารย์องค์อื่นๆบ้าง เช่น พระอาจารย์สุวรรณสุจินโน วัดโยธานิมิตรเป็นอาทิ ครั้นท่านมีอายุครบ ยี่สิบสาม ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดซางโศก ซึ่งปัจจุบันมีชื่อว่า วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมืองยโสธร ซึ่งขณะนั้นยังเป็นอำเภอหนึ่งอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ยังมิได้ตั้งขึ้นเป็นจังหวัดยโสธรเช่นทุกวันนี้ หลวงปู่บวชเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปชายะ พระอาจารย์แดงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าฐานสโม ท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่า ท่านไม่ได้มีนิสัยสนใจทางการศึกษาด้านปริยัติธรรมมากนัก แม้การท่องปาฏิโมกข์นั้น ท่านใช้เวลาเรียนท่องถึงเจ็ดปีจึงจำได้หมด รู้ความแต่ไม่ได้ท่องจำ ท่านเล่า เมื่อกราบเรียนถามว่าเหตุใดหลวงปู่จึงใช้เวลานานนัก ท่านก็ตอบอย่างขันขันว่า นานๆท่องเถื่อ เถื่อก็คือครั้งหนึ่ง นานๆท่องเถื่อหนึ่ง บางทีก็สองเดือนท่องเถื่อหนึ่ง บางทีก็สามเดือนท่องเถื่อหนึ่ง สนใจภาวนามากกว่า ท่านสารภาพว่าท่านดื่มด่ำในการภาวนามาก ท่านใช้คำบริกรรมพุทโธอย่างเดียว มิได้ใช้อานาปานสติหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกควบคู่กับพุทโธเลย อันที่จริงเพียงคำบริกรรมพุทโธอย่างเดียว ก็นับว่าเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับอภิบุคคล เช่นหลวงปู่ท่านบริกรรมไม่นาน จิตก็จะรวมลงสู่ความสงบ ให้ความรู้สึกดูดดื่มลึกซึ้งในความสงบอย่างบอกไม่ถูก สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ สิ่งที่เป็นของอาสาธารณะแก่ปุถุชนธรรมดาก็กลับปรากฏขึ้น เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ท่านเล่าว่า จิตของท่านรวมลงสู่ความสงบได้โดยง่ายมาก และเกิดความรู้พิสดาร การนี้เริ่มปรากฏแก่ท่านตั้งแต่ขณะที่ท่านยังเป็นสามเณรอยู่ ท่านสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่แปลกลึกลับได้ดี เกินกว่าสายตามนุษย์สามัญจะรู้เห็นได้ ได้ล่วงรู้ความคิดความนึกในใจของผู้อื่น ไม่ได้นึกอยากเห็นก็เห็นขึ้นมาเอง ไม่ได้นึกอยากรู้ก็รู้ขึ้นมาเอง รวมทั้งการรู้เห็นสิ่งแปลกๆ เช่น พวกกายทิพย์คือเทวบุตร เทวธิดา อินทร์ พรหม ยมยักษ์ นาคครุฑ หรือการรู้วาระจิตคนอื่นที่เขาคิดเขานึกอยู่ในใจ ก็สามารถได้ยินชัด สิ่งเหล่านี้แรกๆท่านก็ทั้งตกใจทั้งประหลาดใจ แต่เมื่อเป็นมาระยะหนึ่งได้รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือภาพนิมิตก็ระงับสติได้ มีสติว่านี่เป็นเรื่องพิสดาร แต่ไม่ควรจะให้ความสนใจมากนัก นี่เป็นเหตุหนึ่งที่เมื่อได้บวชเป็นภิกษุแล้ว ท่านก็บากบั่นมุ่งมั่นต่อไปในแดนพุทธาณาจักรอย่างไม่ย่อท้อ ครูบาอาจารย์ก็ช่วยให้ความมั่นใจว่า เมื่อท่านเป็นผู้มีนิสัยวาสนาทางนี้แล้ว ก็ควรจะเร่งทำความภาคเพียรต่อไป ไม่ควรให้ความสนใจต่อสิ่งที่เป็นเหมือนแขกภายนอกเหล่านี้ อย่านึกว่าตนเป็นผู้วิเศษผู้เก่งกล้าอะไร ผู้ใดมีวาสนาบารมีสร้างสมอบรมมาอย่างไร ก็จะเป็นไปอย่างนั้น เปรียบเสมือนการปลูกต้นผลไม้ หากเรานำเอาเมล็ดมะม่วงมาเพาะ ปลูกลงดิน รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย บำรุงต้นไม้นั้นไป วันหนึ่งก็จะออกดอกออกช่อให้ผลเป็นมะม่วง จะกลายเป็นมะปรางหรือมะไฟก็หาไม่ได้ หรือผู้ที่ไม่เคยเพาะเมล็ดมะม่วง ไม่เคยปลูกมะม่วง แต่จะนั่งกระดิกเท้ารอให้เกิดต้นมะม่วง มีผลมะม่วงขึ้นมาเอง ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านเป็นผู้มีวาสนาบารมีธรรมสร้างสมอบรมมาแต่บรรพชาติ จิตจึงเกรียงไกรมีอานุภาพ แต่ก็ควรจะประมาณตนอยู่ เพราะความรู้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของผู้กระทำความเพียรภาวนา นักปราชญ์จะไม่มัวหลงงมงายอยู่กับความรู้ภายนอกอันเป็นโลกิยะอภิญญา จุดหมายปลายทางของปวงปราชญ์ราชบัณฑิตนั้น อยู่ที่การกำจัดอาสวะกิเลสที่หมักดองอยู่ในกมลสันดานของเราให้หมดไป สิ้นไป โดยไม่เหลือแม้แต่เชื้อต่างหาก หลวงปู่ได้น้อมรับคำสั่งสอนเตือนสติของครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพ แม้หมู่พวกเพื่อนๆจะมีความเกรงใจท่านอยู่มาก แต่ท่านก็มีความเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ ไม่ได้นึกเห่อเหิมอวดตัวแต่ประการใด ระยะแรกๆท่านเต็มไปด้วยความระมัดระวังตัว ด้วยไม่แน่ใจว่าบางครั้งภาพที่ปรากฏให้ท่านเห็นนั้น จะมีผู้อื่นเห็นเหมือนกับท่านหรือไม่ หากเขาปรากฏให้ท่านเห็น เพียงผู้เดียว การทักทายปราศัยหรือสนทนาก็อาจทำให้ถูกมองเหมือนเป็นคนบ้าคนประหลาด พูดคุยคนเดียวก็ได้ ท่านจึงเป็นผู้เงียบสงบ ไม่ค่อยพูดคุยสุงสิงกับใครมากนัก ด้วยได้ใช้ภาษาใจได้อย่างเป็นประโยชน์มากกว่า อย่างไรก็ดี ต่อมาท่านก็ชำนาญในการนี้มากขึ้น จนรู้ได้ทันทีว่านี้เป็นนิมิตหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ท่านก็คิดหมายมาดว่า ท่านจะต้องเร่งโอกาสความเพียรพยายามต่อไป โดยไม่ประมาท ได้พบกัลยาณมิตร แม้จะเป็นนวกาภิกษุคือภิกษุบวชใหม่ แต่หลวงปู่ก็ได้ผ่านชีวิตการธุดงค์มาหลายปีแล้ว เริ่มแต่ระยะที่ท่านอาจารย์ของท่านพาดำเนินมาในฐานะผ้าขาวน้อยสี่ปี และต่อมาในฐานะสามเณรอีกสี่ปี ฉะนั้นเมื่อบวชแล้ว อยู่รับการอบรมจากพระอุปัชฌายะและพระกรรมวาจาจารย์ ให้รู้จักพระธรรมวินัยให้พอรักษาตัวได้ ใกล้จะถึงเวลาเข้าพรรษา พรรษาแรกพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ท่านจึงขอต่ออุปัชฌายะไปจำพรรษาอยู่ณ วัดป่านาคำใหญ่ ซึ่งเป็นวัดป่าเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากวัดสางโศกที่พระอุปัชฌายะของท่านอยู่จำพรรษานัก เพราะต่างอยู่ในเขตอำเภอยโสธรด้วยกัน ออกพรรษาแล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาใกล้เคียง ถึงพรรษาที่สอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ท่านไปจำพรรษาที่วัดศรีมงคลเหนือ อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม ซึ่งปัจจุบันนี้ได้แยกเป็นจังหวัดมุกดาหารแล้ว ระยะนี้ญาติพี่น้องโดยเฉพาะโยมมารดาได้ขอร้องให้ท่านมาโปรดบรรดาญาติบ้าง ดังนั้นในพรรษาที่สาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หลวงปู่จึงได้เดินทางกลับมาจังหวัดอุดรธานี มาจำพรรษาอยู่ณวัดป่าหนองบัวบาน อำเภอเมือง ซึ่งไม่ไกลจากตำบลเชียงพิน บ้านที่อยู่ของบรรดาญาติพี่น้องของท่านเท่าใดนัก วัดป่าหนองบัวบานนี้เป็นวัดเก่าแก่อยู่ริมหนองน้ำใหญ่ แต่ไม่ใช่วัดเดียวกับวัดป่านิโครธาราม บ้านหนองบัวบานที่หลวงปู่อ่อนญาณสิริ เพื่อนสหธรรมมิกของท่านสร้างในภายหลัง วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง ชีวประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมในตอนต่อไป สวัสดีครับ